พลพรรคกระทิงดุทีมชาติสเปน ทิ้งผลงานในศึกยูโร 2020 เอาไว้เพียงแค่รอบรองชนะเลิศ จากการแพ้ดวลลูกจุดโทษให้กับอิตาลี 2-4 หลังเสมอในเวลา 90 นาที รวมไปถึงการต่อเวลาพิเศษอีก 30 นาที ใน 120 นาทีเสมอกันที่ 1-1 แต่ผลงานที่ไม่เป็นดั่งฝันมันก็ยังมีอีกหนึ่งนักเตะชุดนี้ของทัพกระทิงดุที่ถูกพูดถึงเป็นอย่างมาก เขาคนนั้นก็คือเปดรี้หรือชื่อเต็มๆว่าเปโดร กอนซาเลส โลเปส มิดฟิลด์ดาวรุ่งวัย 18 ปี จากสโมสรบาร์เซโลนา กระแสที่ทำให้เปดรี้ตกเป็นเป้าความสนใจ นั่นก็เพราะตลอดการลงสนามทั้ง 6 นัดในยูโร 2020 ของสเปน ห้องเครื่องวัยรุ่นรายนี้ถูกหลุยส์เอลิเก้ผู้เป็นนายใหญ่ ส่งลงสนามเป็นตัวจริงทั้ง 6 นัด และหากนับเวลาลงเล่นแล้ว เขาคือนักเตะที่ลงสนามมากที่สุดในแผงมิดฟิลด์มากกว่าทั้งเซร์คิโอ บุสเกต โกเก้ หรือแม้แต่ติอาโก อาคันทาร่า ถือเป็นการแจ้งเกิดอย่างเต็มตัวของเปดรี้เพราะก่อนเริ่มทัวร์นาเมนต์แม้เขาจะมีชื่อติดทีมลุยศึกยูโรหนนี้ แต่มันก็ไม่มีใครคาดคิดว่าเปดรี้จะได้เป็นแกนหลักที่ได้ออกสตาร์ทครบทุกนัด และที่มันน่าตื่นตาตื่นใจเพราะว่าหลังจากหมดยุคมิดฟิลด์ชื่อก้องโลกอย่างชาบีเฮอร์นันเดส อันเดส อิเนสตา ชาบี อลองโซ ก็ไม่ค่อยจะมีแข้งมิดฟิลด์มากด้วยพรสวรรค์ก้าวขึ้นมาสู่ทีมชาติสเปนชุดใหญ่ ในวัยเพียงแค่ 18 ปีแต่กลับได้รับความไว้วางใจ บัญชาเกมแดนกลางสู้ศึกใหญ่แบบนี้ต้องไม่ใช่เรื่องธรรมดาแน่ๆ โดยมีการวิเคราะห์ถึงเหตุผลนั่นเป็นเพราะว่าเปดรี้เป็นนักเตะที่เปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์อันโดดเด่น แม้จะมีรูปร่างเล็ก บอบบาง และการเล่นยังขาดความละเอียดละออ และอาจจะยังละเมียดละไมไม่มากพอ แต่สิ่งที่เห็นคือเปดรี้มีการผ่านบอลที่แม่นยำ แถมยังมีวิสัยทัศน์ในการมองแบบกว้างที่ดีมาก นั่นทำให้เขาสามารถอ่านเกมได้มากกว่าคนอื่น รู้ว่าจังหวะไหนจะจับบอลเล่นต่ออย่างไร และจะออกบอลไปตรงจุดไหน นอกจากนี้เปดรี้ยังขยันเรียกบอล ขอบอลเล่นอยู่ตลอดเวลา และมีความกล้าที่จะเล่นโดยไม่เกรงกลัวนักเตะที่อาวุโสมากกว่า ซึ่งดูการเล่นของเปดรี้แล้วมันก็อดให้ชวนคิดถึงพวกชาบีเฮอร์นันเดสหรืออันเดส อิเนสตาไม่ได้เปดรี้เกิดที่เตเกสเต้เมืองเล็กๆในหมู่เกาะเตเนริเฟ่เมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน ปี 2002 และก็เริ่มต้นเส้นทางลูกหนังกับทีมบ้านเกิดอย่างอูดีเตเกสเต้ แต่แม้จะมีความสามารถโดดเด่นแต่ด้วยรูปร่างเล็กและผอมบางเกินไป แม้มองจากทีมยักษ์ใหญ่แห่งเกาะซีดีเตเนริเฟ่จึงไม่คิดว่าดาวเตะรายนี้จะก้าวไปเป็นนักเตะชั้นนำได้ แม้สุดท้ายแล้วเตเนริเฟ่จะพยายามเซ็นสัญญากับเปดรี้แต่ปรากฏว่าสุดท้ายเจ้าตัวก็ไปตกลงร่วมทีมกับยูเวนตุสลากูน่าอีกหนึ่งทีมในหมู่เกาะเตเนริเฟ่ตามหลังรุ่นพี่ที่เคยถูกปลุกปั้นจนมีชื่อเสียงอย่างนาโนเมซ่ากับสโมสรเออีบาและซามูเปเรสกับสโมสรบายาโดลิด ตลอดระยะเวลา 3 ปีกับสโมสร เปดรี้ได้สำแดงให้เห็นถึงทักษะและความสามารถ จนชื่อเสียงของเขาขจรไปไกลถึงขั้นเคยไปทดสอบฝีเท้ากับเรอัลมาดริดมาแล้วตอนอายุ 15 กระทั่งเดือนพฤษภาคมปี 2018 เปดรี้ได้เซ็นสัญญากับลาสพามัส ทีมคู่แข่งร่วมเมืองของเตเนริเฟ่ เปดรี้ลงสนามให้กับทีมเยาวชน และเดินหน้าพัฒนาฝีเท้าอย่างต่อเนื่องตลอดซีซั่น 2018 ถึง 2019 โดยเฉพาะอย่างยิ่งเขาเรียนรู้การเล่นในหลากหลายตำแหน่งในแนวรุก จนได้รับการดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่โดยโค้ชเปเป้เมล และได้สวมเสื้อหมายเลข 28 ประเดิมสนามเกมแรกเมื่อวันที่ 18 สิงหาคม ในแมตช์ที่แพ้ให้กับอูเอสกาด้วยวัยเพียงแค่ 16 ปี 8 เดือน 24 วัน ด้วยความสามารถมากมายขนาดนี้ย่อมไม่สามารถหลุดพ้นสายตาของบรรดาทีมยักษ์ใหญ่ได้ และสุดท้ายก็เป็นบาร์เซโลนาที่ช่วงชิงดาวเตะแห่งอนาคตรายนี้ไปร่วมทีม โดยมีการประกาศคว้าตัวเปดรี้เข้าสู่รังคัมป์นูตั้งแต่เดือนกันยายนปี 2019 แต่เงื่อนไขคือจะย้ายมาร่วมทีมอย่างเป็นทางการ หลังจากจบฤดูกาล 2019 ถึง 2020 โดยฤดูกาล 2019 ถึง 2020 เปดรี้มีซีซั่นที่ควรค่าแก่การจดจำ เพราะสถิติลงสนามของเขามีมากถึง 35 เกม ยิงได้อีก 3 ประตูและอีก 7 แอสซิสต์ คือการปิดฉากที่สวยงามกับลาสพามัส ส่วนในฤดูกาล 2020 ถึง 2021 ในสีเสื้อบาร์เซโลนา เปดรี้ได้ลงสนามไปทั้งหมด 37 นัด ยิงได้ 3 ประตู พร้อมด้วยการยกระดับฝีเท้าขึ้นมาเรื่อยๆ จนมีชื่อลุยศึกยูโร 2020 กับทีมชาติสเปน และยังได้ลงสนามเป็นตัวจริงทั้ง 6 นัดอีกด้วย ความยอดเยี่ยมของเปดรี้ยังมีสถิติมากมายที่น่าทึ่ง เขาเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสรลาสพามัสที่ยิงประตูได้ เหตุการณ์เกิดขึ้นในเกมเซกุนดาลีกาที่พบกับเลอัลสปอร์ติ้งเมื่อวันที่ 19 กันยายน ปี 2019 ด้วยวัย 16 ปี 9 เดือน 23 วัน เป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดในลาลิก้าที่ทำประตูและแอสซิสต์ได้ในเกมเดียว คือเกมที่บาร์เซโลนาบุกชนะแอตเลติกบิลเบา 3-2 รวมไปถึงเป็นนักเตะเพียงคนเดียวที่สามารถทำแอสซิสต์แบบตอกส้นได้ถึง 2 ครั้งในฤดูกาลเดียว และหนึ่งในนั้นคือการตอกส้นแอสซิสต์ให้ลีโอเนลเมสซี่ทำประตูที่ 644 ให้บาร์เซโลนา เปดรี้มีพี่ชายเป็นโค้ชที่ช่วยสอนฟุตบอลให้ตั้งแต่อายุ 4 ขวบ ซึ่งเปดรี้ก็มักจะสวมสนับแข้งของพี่ชายลงสนามอยู่บ่อยๆ นอกจากนี้เปดรี้ยังมีอันเดรส อิเนียสตาเป็นไอดอลในการเล่นฟุตบอล และเขากำลังเดินตามรอยนักเตะระดับตำนานของบาร์เซโลนาและทีมชาติสเปน ด้วยวัยเพียงแค่ 18 ปี เปดรี้มักถูกตั้งคำถามเรื่องอายุและประสบการณ์ แต่อย่างไรก็ตาม หากว่าคุณเก่งจริง อายุมันก็เป็นเพียงแค่ตัวเลข ซึ่งเปดรี้ก็ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วในสนาม และเขาก็พร้อมจะพัฒนาตัวเองเพื่อก้าวไปถึงจุดสูงสุดของอาชีพนักเตะต่อไป หากแฟนฟุตบอลชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปกับพวกเรา เพลย์เมกเกอร์ สร้างเรื่องปั้นเกม